หลักสัมพันธ์ไทยชั้นประโยคปธสามหมวดที่หนึ่งแผนกนามศัพท์นามนามปฐมาวิภัตติใช้ในอรรถหกอย่างหนึ่งเป็นประธานในประโยคที่ไม่มีกริยาคุณภาคเรียกว่าลิงคถะสองเป็นประธานในประโยคที่เป็นกตุวาจกเรียกว่าเสียคตาสามเป็นประธานในประโยคที่เป็นเหตุกตุวาจกเรียกว่าเหตุกตาสี่เป็นประธานในประโยคที่เป็นกรรมวาจกและเหตุกรรมวาจกเรียกว่าวุตกรรมะห้าเป็นประธานในประโยคที่เป็นกิริยาประธานในคือตัวปัจจัยคุณภาคเรียกว่าปกติกตาหกเป็นประธานในประโยคเปรียบเทียบควบด้วยอีวะหรือวิยศัพท์เรียกว่าอุปมาลิงคถะ ทุติยาวิภัตติใช้ในอรรถหกอย่างเข้ากับกิริยาหนึ่งแปลว่าซึ่งเป็นที่ทำคือกรรมเรียกว่าอวุตกรรมะสองแปลว่าสู่เป็นที่ไปถึงเรียกว่าสัมปาปุนิยกรรมะสามแปลว่ายังเป็นที่ใช้ให้ทำคือผู้ถูกใช้เรียกว่าการิตกรรมะสี่แปลว่าสิ้นตลอดเป็นที่ลุล่วงเรียกว่าอาจันตสังโยคะห้าแปลว่ากะเฉพาะเป็นที่รับรู้เรียกว่าอากะทิตะกัมมะหกแปลไม่ออกสำเนียงอายตะนิบาตและเป็นวิเศษณะของกิริยาอยู่ข้างหน้ากิริยาเรียกว่ากิริยาวิเศษณะตติยาวิภัตติใช้ในอรรถหกอย่างเข้ากับนามศัพท์บ้างกิริยาศัพท์บ้างอัพยยศัพท์บ้างหนึ่งแปลว่าด้วยเป็นวัตถุเครื่องทำเรียกว่ากรณะสองแปลว่าโดยตามข้างทางเป็นทางเครื่องแปลกเรียกว่าตติยาวิเศษณะสามแปลว่าอันเป็นที่ใช้ให้ผู้อื่นทำคือผู้ใช้เรียกว่าอนะพิหิตกตาสี่แปลว่าเพราะเป็นเหตุเรียกว่าเหตุห้าแปลว่ามีด้วยทั้งเป็นอาการเรียกว่าอิทัมภูตะหกแปลว่าด้วยเข้ากับสหสัตทิงศัพท์เป็นอาการที่เป็นเครื่องประกอบเรียกว่าสหัตถตติยาเข้ากับเจ็ดแปลว่ายังแปลหักเป็นทุติยาวิภัตติเรียกว่าตติยาการิตะกัมมะจตุถีวิภัตติใช้ในอรรถสามอย่างเข้ากับกิริยาหนึ่งแปลว่าแก่เป็นที่มอบให้เรียกว่าสัมปทานะสองแปลว่าเพื่อเป็นที่ส่งไปเรียกว่าสัมปทานะสามแปลว่าต่อเป็นที่ประทุษร้ายเรียกว่าสัมปทานะปัญจมีวิภัตติใช้ในอรรถสามอย่างเข้ากับกิริยาหนึ่งแปลว่าแต่จากเป็นแดนออกไปเรียกว่าอปทานะสองแปลว่ากว่าเป็นแดนเปรียบเทียบเรียกว่าอปาทานะสามแปลว่าเหตุเพราะเป็นเหตุเรียกว่าเหตุชฏีวิภัตติใช้ในอรรถหกอย่างเข้ากับนามและกิริยานามแปลว่าแห่งของเนื่องด้วยความเป็นเจ้าของเรียกว่าสามีสัมพันธะสองแปลว่าแห่งเนื่องด้วยความเป็นเจ้าของกิริยาอาการเข้ากับภวศัพท์ภวตัทธิตหรือกิริยานามเรียกว่าภาวาทิสัมพันธะ สามแปลว่าแห่งเนื่องอยู่ในหมู่เรียกว่าสมุหะสัมปทะ สี่แปลว่าแห่งหนาเป็นที่รวมกันอยู่ซึ่งจะต้องถอนออกเรียกว่านิทรณะมีนิทรณียะรับ ห้าแปลว่าเมื่อเป็นประธานในประโยคแทรกเรียกว่าอนาทระมีอนาทระกิริยารับ หกแปลว่าซึ่งเป็นกรรมในบทที่เป็นนามกิจณวุตุยุปัจจัยคือหักฉัตถีวิภัตติลงในอัตทุติยาวิภัตติเรียกว่าฉัตถีกัมมะ สัตมีวิภัตติใช้ในอัตสิบอย่างเข้ากับนามบ้างกิริยาบ้างหนึ่งแปลว่าในเป็นที่กำบังไว้โดยปกติเรียกว่าปฏิชนาธาระสองแปลว่าในเป็นที่ซึมซาบหรือปนอยู่เรียกว่าพยาปิกาธาระ สามแปลว่าในเป็นที่อาศัยอยู่เรียกว่าวิสยาธาระ สี่แปลว่าใกล้นะเป็นที่ใกล้เคียงเรียกว่าสมีปาธาระ ห้าแปลว่าเหนือบนที่เป็นที่รองรับไว้เรียกว่าอุปสิเลสิกาธาระหกแปลว่าในนะเป็นการเวลาเรียกว่าการสตมีเจ็ดแปลว่าครั้นเมื่อเป็นประธานในประโยคแทรกเรียกว่าลักษณะหรือลักษณะวันตะมีลักษณะกิริยาหรือลักษณะวันตะกิริยารับ แปดแปลว่าในเพราะเป็นเครื่องหมายหรือเป็นเหตุเรียกว่านิมิตตสัตมีเก้าแปลว่าในหนาเป็นที่รวมกันอยู่ซึ่งจะต้องถอนออกเรียกว่านิทรณะมีนิทรณียรับสิบแปลว่าอันว่าลงในอัตแห่งปฐมาวิภัตติเรียกว่าสัตมีปัจจตะสยกตา หมายเหตุหากไม่สามารถสัมพันธ์ตามกฎสิบข้อนี้ได้มีหลักว่าหนึ่งสัมพันธ์เข้ากับนามเรียกว่าพินนาธาระสองสัมพันธ์เข้ากับกิริยาเรียกว่าอาธาระ คุณนามหนึ่งมีลิงวจนะวิภัตติเหมือนนามนามแปลขยายนามนามแปลว่าผู้มีอันเรียกว่าวิเศษณะ สองเป็นคุณนามหรือเป็นนามนามใช้ดุจคุณนามแปลว่าเป็นอยู่หน้ากิริยาว่ามีว่าเป็นหรือชนะธาตุเรียกว่าวิกติกตาสามเป็นวิเศษณะของบทที่เป็นตัวกรรมแปลว่าให้เป็นนาครธาตุธรรมหรือจรธาตุประพฤติเรียกว่าวิกติกัตมะ สี่แปลว่าว่าเป็นเข้ากับวจะวทะรูธาตุเป็นต้นเรียกว่าสัมภาวนะ ห้าเป็นบทคุณนามมีลิงต่างจากนามนามที่ขยายเรียกว่าวิเศษณะลิงคะวิปลาสมีวจนะต่างจากนามนามนั้นเรียกว่าวิเศษณะวจนะวิปลาส มีลิงและวจนะต่างจากนามนามนั้นเรียกว่าวิเศษณะลิงคะวจนะวิปลาส สรรพนามหนึ่งปุริสสรรพนามตะตุมหะอัมหะสัพเรียกชื่อสัมพันธ์เหมือนนามนาม สองวิเศษณะสรรพนามอนิยะนิยมะเรียกว่าวิเศษณะ หมวดที่สองแผนกกิริยาศัพท์กิริยาอาขยาตดังนี้หนึ่งกิริยาของประโยคกตุวาจกเรียกว่าอาขยาตบทกตุวาจกสองกิริยาของประโยคกรรมวาจกเรียกว่าอาขยาตบทกรรมวาจกสามกิริยาของประโยคเหตุกตุวาจกเรียกว่าอาขยาตบทเหตุกตุวาจก สี่กิริยาของประโยคเหตุกรรมวาจกเรียกว่าอาขยาตบทเหตุกรรมวาจก ห้ากิริยาของประโยคภาววาจกเรียกว่าอาขยาตบทภาววาจก กิริยากิจกุมภาคตะอนิยตพะดังนี้ หนึ่งกิริยาของประโยคกตุวาจกเรียกว่ากิตบทกตุวาจกสองกิริยาของประโยคกัมมวาจกเรียกว่ากิตบทกัมมวาจก สามกิริยาของประโยคเหตุกตุวาจกเรียกว่ากิตบทเหตุกตุวาจก สี่กิริยาของประโยคเหตุกมวาจกเรียกว่ากิตบทเหตุกมวาจกห้ากิริยาของประโยคภาววาจกเรียกว่ากิตบทภาววาจกหมายเหตุตาปัจจัยเป็นได้ห้าวาจกอริยตัพพปัจจัยเป็นได้สามวาจกคือกรรมวาจกเหตุกรรมวาจกและภาววาจก กิริยากิจที่เป็นวิเศษณะและกิริยาในระหว่างหนึ่งตะอนิยตัพพะที่ไม่ใช่กิริยากุมภาคเป็นวิเศษณะของนามนามเรียงไว้หน้าหรือหลังนามนามที่เป็นเจ้าของเรียกว่าวิเศษณะ สองตะอนิยตัพพะอยู่หน้าธาตุว่ามีว่าเป็นหรือชนะธาตุแปลว่าเป็นเรียกว่าวิกติกตา สามตะอนิยตัพพะอยู่หน้ากรธาตุหรือกรรมวาจกแปลว่าให้เป็นเรียกว่าวิกติกัมมะ สี่อัตตมานะมีลิงวจนะวิภัตเสมอประธานเรียงไว้หน้าประธานหรือประกอบด้วยวิภัตอื่นจากปฐมาวิภัตจะอยู่หน้าหรือหลังก็ตามเรียกว่าวิเศษณะ ห้าอัตตมานะเป็นกิริยาในระหว่างประกอบด้วยปฐมาวิภัตอยู่หลังประธานสัมพันธ์เข้ากับประธานเรียกว่าอภันตระกิริยาของ หกอันตมานะเป็นกิริยาในระหว่างประกอบด้วยปฐมาวิภัตอยู่หน้ากริยามีเนื้อความเนื่องด้วยกริยานั้นสัมพันธ์เข้ากับกริยานั้นเรียกว่าอภันตระกิริยาใน เจ็ดอันตมนะตะ ที่เป็นอุปมาวิเศษณะจะอยู่หน้าหรือหลังตัวประธานก็ตามสัมพันธ์เข้ากับประธานเรียกว่าอุปมาวิเศษณะของแปดอันตมนะตะที่ขยายประธานในประโยคอุปมาลิงคถะจะอยู่หน้าหรือหลังประธานก็ตามสัมพันธ์เข้ากับประธานเรียกว่าวิเศษณะของ เก้าอันตมนะตะอนิยตพะประกอบด้วยสัตตมีวิภัตเป็นกิริยารองรับลักษณะเรียกว่าลักษณะกิริยาหรือลักษณะวัตตกิริยา สิบอันตมนะตะอนิยตพะประกอบด้วยฉัตถีวิภัตเป็นกิริยารองรับอนาธระเรียกว่าอนาธระกิริยา ตูนาทิปัจจัยหนึ่งแปลตามลำดับกิริยาแปลว่าแล้วเป็นกิริยาที่ทำก่อนแล้วจึงทำกิริยาอื่นต่อไปเรียกว่าปุพพกาลกิริยา สอง แปลตามลำดับกิริยาไม่ออกสำเนียงปัจจัยเป็นกิริยาที่ทำพร้อมกับกิริยาอื่นเรียกว่าสมณกาลกิริยา สาม ถ้าซ้ำกับกิริยาข้างต้นแสดงว่าทำเสร็จแล้วแปลว่าครั้นแล้วเรียกว่าปริโยสานกาลกิริยา สี่ แปลหลังกิริยากุพภาคแปลว่าแล้วเรียกว่าอปรกาลกิริยา ห้า แปลหลังกิริยากุพภาคแปลว่าเพราะเรียกว่าเหตุ หก แปลหลังกิริยาอื่นไม่ออกสำเนียงปัจจัยขยายกิริยานั้นเรียกว่ากิริยาวิเศษณะ เจ็ด แปลหลังนามไม่ออกสำเนียงปัจจัยเรียกว่าวิเศษณะ หก แปลว่าแล้วใช้เป็นกิริยากุพภาคเรียกว่ากิริยาประธานนัยบทประธานที่เข้ากับกิริยาประธานนัยนี้เรียกว่าปกติกตา หมวดที่สามแผนกนิบาตนิบาตทั่วไปนิบาตบอกอารัปนะยักเคสลวมชีพขอเดชะพันเตพระทันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญพเนแน่พระนายอัมโพแน่ท่านผู้เจริญอาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุเลอเลยเว้ยโว้ยเฮเฮ้ยเชแน่แม่แน่สาวใช้นิบาตบอกอารัปนะสัมพันธ์ว่าอารัปนะถ้าขยายอารัปนะนามสัมพันธ์ว่าวิเศษณะ นิบาตบอกการอาถะครั้งนั้นปาโตเช้าที่วาวันสายังเย็นสเวในวันกิโยวันวานสเววันพรุ่งสัมปติปัจจุนี้อายติงต่อไปสัมพันธ์ว่ากาลสตมี นิบาตบอกที่อุทังเบื้องบน อุปริเบื้องบนติโรภายนอกพหิทาภายนอกอโทเบื้องต่ำโอรังฝั่งในหุรังโลกอื่นปรัมขาลับหลังอันตราระหว่างอันโตภายในพหิภายนอกพหิลาภายนอกเหถาภายใต้ปาลังฝั่งนอกสมุขาต่อหน้าระโหที่ลับเข้ากับกิริยาสัมพันธ์ว่าอาธาระ เข้ากับนามสัมพันธ์ว่าพินนาธาระ นิบาตบอกปริเฉทกีวะเพียงไรยาวะเพียงใดตาวะเพียงนั้นยาวะเทวะเพียงใดนั่นเทียวตาวะเทวะเพียงนั้นนั่นเทียวยาวตามีประมาณเพียงใดตาวตามีประมาณเพียงนั้นกิตาวตามีประมาณเท่าใดเอตาวตามีประมาณเท่านั้นสมันตารอบคอบโดยรอบ สัมพันธ์ว่ากิริยาวิเศษณะหรือปาลิเฉทนัตถะ นิบาตบอกอุปมาอุปไมยวิยะราวกะยถาฉันใดอิวะเพียงดังเสยยถาฉันใดสี่ศัพท์เนี้ยสัมพันธ์ว่าอุปมาโชตกะ ตถาฉันนั้นเอวังฉันนั้นสองศัพท์นี้สัมพันธ์ว่าอุปเมยะโชตกะ นิบาตบอกประการเอวังด้วยประการนั้น ตถาด้วยประการนั้นกัตถังด้วยประการไรสัมพันธ์ว่าปการัตถะ นิบาตบอกปฏิเสธนะไม่โนไม่นะโนศัพท์เข้ากับกริยาแปลว่าไม่สัมพันธ์ว่าปฏิเสธะในปฏิเสธทั้งประโยคไม่เข้ากับกริยาแปลว่าหาไม่ได้มักเลียงไว้ต้นประโยคสัมพันธ์ว่าปฏิเสธนัตถะ มาศัพท์ยาสัมพันธ์ว่าปฏิเสธะใน วะเทียวเอวะนั้นเทียวกิแลสัมพันธ์ว่าอวธารณะเข้ากับ นิบาตบอกความได้ยินเล่าลือกิระได้ยินว่าพลุได้ยินว่าสุทังได้ยินว่าสัมพันธ์ว่าอนุสวนถะ นิบาตบอกปริกัปเจหักว่ายะทิพีว่าสเจทว่าอัตถว่าอเปวะนามะชื่อแม้ไฉนยนุนะกระไรหนอสัมพันธ์ว่าปริกัปปัฏฐะ นิบาตบอกความถามกิงหรืออะไรกระถังอย่างไรกะจิแลหรืออุทาหุหรือว่านุหนอนานุไม่ใช่หรืออาทูหรือว่าเสยติทางอย่างไรนี้สัมพันธ์ว่าอุจนัตถะ นิบาตบอกความรับอามะเอออามันตาเออสัมพันธ์ว่าสัมปินชนะถะ นิบาตบอกความเตือนอิงคะเชิญเถิดตักคะเอาเถิดหันทะเอาเถิดสัมพันธ์ว่ากุยโยชนะถะ นิบาตสักว่าเป็นเครื่องหมายทำบทให้เต็มนุหนอสุสิเวเวยโวโวยโขแลวะตะหนอหเวเวย ถ้าอยู่ในคาถาสัมพันธ์ว่าปทะปุรณะถ้าอยู่นอกคาถาสัมพันธ์ว่าวจนาลังการ นุศัพท์เข้ากับกิงศัพท์สัมพันธ์ว่าปุชนัตถะ นิบาตมีเนื้อความต่างๆอัญญวัตถุโดยแท้อัฏฐาแน่แท้ ปะภูติจำเดิมเอาสั่งแน่แท้ปุณณะอีกอาราไกปุณณะปุณังบ่อยๆอาวีแจ้งพินโยยิ่งนุนะแน่พินโยโสโดยยิ่งกจิแลหรือบ้างหรือสกิงคราวเดียวมิฉาผิดสตักกตุงร้อยข่าวมุสาเท็จสนิกังค่อยๆวุธาเปล่าสยังเองนานาต่างๆสามังเองปัทยะจำเดิมวินาเว้นสัมพันธ์ว่ากิริยาวิเศษณะนิบาตพิเศษลงในอัตต่างๆเอวังศัพท์ใช้ในอัตห้าอย่างหนึ่งเอวังแปลว่าอันว่าอย่างนั้นเป็นประธานเรียกว่าสัจจวาจกะริงคถะสองเอวังแปลว่าอย่างนี้อย่างนั้นเข้ากับกริยาขยายกริยาเรียกว่ากริยาวิเศษณะสามเอวังอย่างนี้อย่างนั้นเป็นวิเศษณะของนามนามเรียกว่าวิเศษณะสี่เอวังแปลว่าด้วยประการชนี้ด้วยประการอย่างนี้เรียกว่าประการถะ ห้าเอวังแปลว่าฉะนั้นเรียกว่าอุปมยะโชตกะ ตถาศัพท์ใช้ในอัตห้าอย่างหนึ่งตถาแปลว่าอันว่าเหมือนอย่างนั้นอันว่าอย่างนั้นเป็นประธานเรียกว่าลิงคถะ สองตถาแปลว่าเหมือนอย่างนั้นอย่างนั้นเข้ากับกริยาเรียกว่ากริยาวิเศษณะ สามตถาแปลว่าด้วยประการนั้นเรียกว่าประการถะสี่ตถาแปลว่าอันหนึ่งเรียกว่าสัมปินทนัตถะ ห้าตถาแปลว่าฉันนั้นเรียกว่าอุปมยะโชตกะอลังใช้ในอัตสี่อย่างหนึ่งอลังแปลว่าอันว่าพอละอันว่าอย่าเลยเป็นประธานเรียกว่าปฏิเสธะลิงคถะ สองอลังแปลว่าพอละเป็นวิเศษณะเรียกว่าวิเศษณะ สามอลังแปลว่าเป็นเข้ากับกริยาว่ามีว่าเป็นเรียกว่าวิกติกตา สี่อลังแปลว่าควรเป็นกริยาคุณภาคประโยคภาววาจกเรียกว่ากริยาบทภาววาจกเป็นกริยาคุณภาคประโยคกรรมวาจกเรียกว่ากริยาบทกรรมวาจก กาใช้ในอรรถสามอย่างหนึ่งแปลว่าอันว่าอันอาจเป็นประธานเรียกว่าสีกตาสองสกาแปลว่าเป็นเข้ากับกริยาว่ามีว่าเป็นเรียกว่าวิกติกตาสามสกาแปลว่าอาจเป็นกริยาคุณภาคประโยคภาววาจกเรียกว่ากริยาบทภาววาจกเป็นกริยาคุณภาคประโยคกรรมวาจกเรียกว่ากริยาบทกรรมวาจก ลัพพาใช้ในอรรถสองอย่างหนึ่งแปลว่าเป็นเข้ากับกริยาว่ามีว่าเป็นเรียกว่าวิกติกตาสองแปลว่าพึงได้เป็นกริยาคุณภาคประโยคภาววาจกเรียกว่ากริยาบทภาววาจก เป็นกริยาคุณภาคประโยคกรรมวาจกเรียกว่ากริยาบทกรรมวาจกตุงปัจจัยใช้ในอรรถสองอย่างหนึ่งตุงแปลว่าอันว่าอันเป็นประธานเรียกว่าตุมถกตาสองตุงแปลว่าเพื่ออันเรียกว่าตุมถะสัมปทานะสาธุใช้ในอรรถสามอย่างหนึ่งแปลว่าอันว่าดีละอันว่าความดีอันว่ากรรมดีเป็นประธานเรียกว่าลิงคถะสองสาธุแปลว่าดังข้าพเจ้าขอโอกาสเป็นนิบาตเรียกว่าอายาจนะถะ สามสาธุแปลว่าเป็นคุณยังประโยชน์ให้สำเร็จเข้ากับกริยาว่ามีว่าเป็นเรียกว่าวิกติกตา อัฏฐะใช้ในอรรถสี่อย่างหนึ่งอัฏฐะต้นประโยคแปลว่าครั้งนั้นลำดับนั้นเรียกว่ากาลสัตตมีสองอัฏฐะใช้แทนสเจเจยติแปลว่าทว่าเรียกว่าปริกัตอัฏฐะ สามอัฏฐะไขความในเลขในอัฏฐภาเวสันเตแปลว่าครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้น เรียกว่าวิเศษณะ สี่อัฏฐะใช้แทนตโตแปลว่าลำดับนั้นในภายหลังเรียกว่าการสัตตมี ฐิติศัพท์ใช้ในอรรถเก้าอย่างหนึ่งแปลว่าว่าดังนี้อมความไว้เต็มที่เข้ากับกริยาเรียกว่าอาการะ สองแปลว่าว่าดังนี้อมความไว้เต็มที่เข้ากับนามเรียกว่าสรูปะ สามแปลว่าว่าดังนี้เป็นต้นอมความไว้บางส่วนเข้ากับนามเรียกว่าอาขยัตถะ สี่แปลว่าชื่อว่าใช้บอกชื่อเข้ากับศัพท์ภายในฐิติศัพท์เรียกว่าสัญญาโชตกะ ห้าแปลว่าเพราะเหตุนี้วางไว้เป็นตัวอย่างไม่เข้าสัมพันธ์เรียกว่านิทัศนะ หกแปลว่าเพราะเหตุนั้นวางไว้ในรูปวิเคราะห์ไม่เข้าสัมพันธ์เรียกว่าเหตุวัฏฐะ เจ็ดแปลว่าด้วยประการชนี้ด้วยประการดังนี้สรุปความไม่เข้าสัมพันธ์เรียกว่าปการถะ แปดแปลว่าคืออมความข้างในแต่สัมพันธ์เข้าข้างนอกเรียกว่าสรูปะ เก้าแปลว่าแลดังนี้แลจบเรื่องเรียกว่าสมาปนะปริสมาปนะ หิจะปนะตุศัพท์มีหลักดังนี้ หิดังจะกล่าวโดยพิสดารเรียกว่าวิถาละโชตกะ หิดังจะกล่าวโดยย่อเรียกว่าสังเขปะโชตกะ หิจะปนะตุก็ก็แลเริ่มต้นข้อความเรียกว่าวากยะรพะหรือวากยะรพะโชตกะ หิจะปนะตุเหตุว่าเพราะว่าแสดงผลยืดยาวเรียกว่าเหตุโชตกะหรือกรณะโชตกะ หิจะปนะตุด้วยว่าแสดงผลโดยย่อเรียกว่าพละโชตกะ หิจะปนะตุแต่ว่ากล่าวแย้งประธานตัวเดียวกันเรียกว่าวิเศษโชตกะ หิจะปนะฝ่ายว่าส่วนว่ากล่าวแย้งประธานต่างกันเรียกว่าปักขันตระโชตกะ หิจะปนะตุเหมือนอย่างว่าหลังยถาเรียกว่าตัปปติกรณะโชตกะ หิจะปนะตุจริงอยู่แท้จริงกล่าวรับรองความจริงเรียกว่าทันทีกรณะโชตกะ จะปนะอัตโถตถาอันหนึ่งกล่าวถึงในหนึ่งเรียกว่าสัมปินทนัตถะ หิจะปนะตุถึงอย่างนั้นถึงกระนั้น เรียกว่าอาลุจิสูจนัตถะอยู่หลังกินจาปิกามันจะกามังยติติแปลว่าแม้โดยแท้แม้ก็จริงโดยแท้ก็จริงศัพท์เหล่านี้เรียกว่าอนุคหัตถะ หิจปนะแปลว่าอันต้นปฏิเสธตอนหลังอนุโลมเรียกว่าอันวยโชตกะ หิจปนะแปลว่าอันตอนหลังปฏิเสธตอนต้นอนุโลมเรียกว่าพยติเลกะโชตกะ ชื่อสัมพันธ์นิบาตที่ควรรู้จะแปลว่าด้วยพวกบทเรียกว่าปทะสมุจยัตถะพวกภาคเรียกว่าวคยะสมุจยัตถะ วายทิวาอัทวาอุทะแปลว่าหรือหรือว่าพวกบทเรียกว่าปทะวิกัปปะทะพวกภาคเรียกว่าวคยะวิกัปปะทะ อโหแปลว่าโอแสดงความดีใจอัศจรรย์ใจเรียกว่าอัจฉริยถะ แสดงความเสียใจเศร้าใจเรียกว่าสังเวคถะปัจฉาแปลว่าในภายหลังเรียกว่าการสตมีอัตโขแปลว่าครั้งนั้นแลลำดับนั้นแลเรียกว่าการสตมี อัตโขแปลว่าโดยที่แท้โดยแท้แลเรียกว่าอรุจิสูจนัตถะสทิงสหะแปลว่าพร้อมกลับเข้ากับนามเรียกว่าทัพพสมาวายะเข้ากับกริยาเรียกว่ากิริยาสมวายะ จปนะตถาปิอัตโขแปลว่าถึงอย่างนั้นถึงกระนั้นเรียกว่าอรุจิสูจนัตถะ ปิอปิแปลว่าแม้ถึงแม้เข้ากับนามศัพท์และกิริยาศัพท์ทั่วไปเรียกว่าอเปกถะเข้ากับ ปิอปิแปลว่าแม้ถึงแม้ใช้ในความชมเชยเรียกว่าสัมภาวนัตถะ ปิอปิแปลว่าแม้ถึงแม้ใช้ในความตำหนิเรียกว่าคลหัตถะ วาอัทวาอปิจะแปลว่าอีกในหนึ่งอีกอย่างหนึ่งอีกประการหนึ่งเรียกว่าอประใน เตนะหิแปลว่าถ้าอย่างนั้นเรียกว่าวิภัตติปฏิรูปกะบาทพิเศษบางตัว ยาวะอัญญตระอยู่ตัวเดียววินาแปลว่าเว้นเข้ากับกิริยาเรียกว่ากิริยาวิเศษณะเข้ากับนามเรียกว่าวิเศษณะยะทิทังแจกเป็นวิเศษณะก็ได้เสยยะทิทังอุชนัตถะเรียกว่าทัศนนิบาตหรือเรียกว่าสลูปะทัศนะถะ มันเยแปลว่าเห็นจะเรียกว่าสันสยัตถะปะเควะแปลว่าก่อนนั่นเทียวเรียกว่ากริยาวิเศษณะสพังสัพเพนะแปลว่าโดยประการทั้งปวงเรียกว่ากริยาวิเศษณะกิสะกิมมะถังกิมมะถายะแปลว่าเพื่ออะไรเพื่อประโยชน์อะไรเรียกว่าสัมปทานะ ยะถถังแปลว่าเพื่อประโยชน์อันใดเรียกว่าสัมปทานะยวัฏถังแปลว่าเพียงไรแต่ความต้องการเรียกว่ากริยาวิเศษณะกิงกลนาแปลว่าเพราะเหตุอะไรเรียกว่าเหตุ อิติจาปนะเหตุกังแปลว่ามีอันให้รู้ว่าดังนี้เป็นเหตุเรียกว่าสรูปะและกิริยาวิเศษณะสัมพันธ์ว่าอิติศัพท์สรูปนัยชาปนะยาปนะเหตุกังกิริยาวิเศษณะในกิริยาหลัง ยันเจเสโยแปลรวมกันเรียกว่ากิริยาวิเศษณะ อย่างใด ที่ไม่ใช่วิเศษณะอยู่และแปลตัวเดียวเรียกว่ากิริยาปรามาสะ ทัสมาเหตุใดที่ไม่ใช่วิเศษณะเรียกว่ากิริยาปรามาสะหิเหตุใดเรียกว่ากิริยาปรามาสะแปลว่าชื่อว่าไม่มีนามศัพท์เช่นวิปัสสีชื่อว่าวิปัสสีเรียกว่าสัญญาวิเศษณะของแปลว่าชื่อว่ามีนามศัพท์เช่นวิปัสสีนามะ ชื่อว่าวิปัสสีนามศัพท์เรียกว่าสัญญาชตกะเข้ากับส่วนนามนามเรียกว่าวิเศษณะแปลว่าชื่อว่าบทอธิบายอยู่หน้าตัวมีในคาถาอยู่หลังเรียกว่าสัญญีสัญญา แปลว่าคือว่าบทอธิบายอยู่หลังตัวมีในคาถาอยู่หน้าเรียกว่าวิวริยะวิวรณะแปลว่าว่าเป็นเช่นพรามนังว่าเป็นพรามเรียกว่าสัมภาวนะ แปลว่าคือนามนามที่มีวิภัตติและวจนะเสมอด้วยนามเดิมเรียกว่าวิเศษสลาภีแปลว่าคือนามนามที่มีวิภัตติและวจนะไม่เสมอด้วยนามนามเดิมเรียกว่าสรูปะ หมวดที่สี่ปัจจัยในนามนามโตปัจจัยเป็นเครื่องหมายตติยาวิภัตติแปลว่าโดยตามข้างทางเรียกชื่อว่าตติยาวิเศษณะเป็นเครื่องหมายปัญจมีวิภัตติแปลว่าแต่จากกว่าเรียกว่าอปทนะแปลว่าเพราะเป็นเหตุเรียกว่าเหตุแปลไม่ออกสำเนียงปัจจัยใช้โยกตัวนามนามประกอบโตปัจจัยเข้ามาสัมพันธ์ว่าวิเศษณะเช่นตโตกาลโตเป็นต้น ตระตถะหะทะทิหิหังหิจนันวะเป็นเครื่องหมายสัตมีวิภัตติแปลตามสัตมีวิภัตติแปลว่าในสัมพันธ์ว่าวิเศษณะทาทานิระหิทุนาทาจนังชะชะชะชุเป็นเครื่องหมายสัตมีวิภัตติลงในการแปลว่าในสัมพันธ์ว่ากาลสัตมีจบหลักสัมพันธ์